มาติดตามความคืบหน้าการรื้อคดีใหม่ของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับซึ่งล่าสุดเลยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เข้ายื่นหนังสือเพื่อที่จะให้มีการรื้อคดีการเสียชีวิตของแตงโมหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยหลักฐานใหม่โดยนายสนธิลิ้มทองกุลและนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์อ้างว่ามีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับการเสียชีวิตที่ทำให้คดีแตงโมไม่ใช่อุบัติเหตุแต่อาจเป็นการเข้าข่ายการฆาตกรรมอำพรางเนื่องจากพบพิรุธหลายอย่างสอดคล้องกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นในคดีหมิ่นประมาทระบุการเสียชีวิตว่าแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือและบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือรวมถึงพบว่ามีการเปลี่ยนความเร็ว GPS ของเรือด้วยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวยอมรับว่าถ้าคดีมีพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงใหม่ก็สามารถรื้อคดีดังกล่าวได้แม้อัยการจะสั่งฟ้องคดีไปแล้วหรือแม้แต่ศาลมีคำตัดสินแล้วก็สามารถรื้อฟื้นคดีใหม่ได้ก็ต้องดูที่พยานหลักฐานยืนยันว่าตนเองยินดีรับฟังหากเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจและให้ความสำคัญเพราะการอำนวยความยุติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแต่ทั้งนี้ส่วนตัวยังไม่เห็นพยานหลักฐานข้อเท็จจริงดังกล่าวจึงยังตอบไม่ได้ว่าเข้าข่ายที่จะรื้อคดีดังกล่าวได้หรือไม่พร้อมกับระบุว่าในส่วนของพนักงานสอบสวนที่ทำคดีทั้ง 21 นายก็ต้องให้ความเป็นธรรมเนื่องจากว่าทั้งหมดก็ปฏิบัติตามหน้าที่และทุ่มเทตามความสามารถแล้วและอัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วและบางคดีศาลก็มีคำตัดสินไปแล้วย้ำว่าแม้คดีที่ศาลตัดสินไปแล้วแต่หากศาลตัดสินผิดก็สามารถรื้อฟื้นคดีได้เพราะในคดีอาญาสามารถรื้อฟื้นได้ตลอดเวลา
ถ้ามีหลักฐานใหม่อันสำคัญคดีเนี่ยนะ แม้แต่สั่งฟ้องไปแล้ว ก็เราก็รื้อฟื้นได้ นะแม้แต่ศาลตัดสินแล้ว เราก็ สามารถรื้อฟื้นได้ในคดีอาญานะฮะ ก็ต้องดูที่พยานหลักฐานก็ยินดีครับเพราะว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ และให้ความสำคัญ การความยุติธรรมเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อย่างตอนนี้ถือว่ามีเป็นหลักฐานใหม่ได้หรือยังคะ
ยังไม่เห็นนะแล้ว ก็ต้องเรียนว่า ตำรวจชุดเดิมเขาก็ทำทุ่มเททำ ตามความสามารถแล้วและเรื่องก็ อัยการฟ้องหรือไปอยู่ที่ศาลแต่บางเคสก็มีการตัดสินแล้วแต่ว่า ไม่ใช่หมายความว่า กฎหมายเราเนี่ย เปิดโอกาสให้แม้แต่ศาลตัดสินศาลฎีกาตัดสิน ถ้าตัดสินผิดก็ยังรื้อฟื้นคดีได้นะในคดีอาญาเรารื้อฟื้นได้ตลอดนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของอาจารย์ปานเทพก็มีความเคลื่อนไหวออกมา มีการโพสต์ผ่าน Facebook เช่นกันครับ โดยอาจารย์เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความว่าสรุปสั้นๆจากคดีแตงโม ความคิดเห็นส่วนตัว หลังได้พูดคุยกับคุณหมอธวัชชัย คุณหมอธวัชชัยอธิบายว่า 1 จากการที่มีลิ่มเลือดบนผ้าของแผลต้นขาขวาของแตงโม คุณหมอธวัชชัยจึงเชื่อว่าแผลนี้เกิดขึ้นบนบกก่อนลงน้ำ 2 รอยบั้งของขาทั้งสองข้างแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ เพราะทิศทางไม่ใช่ และก็ระยะสั้นกว่าการหมุนของใบพัดเรือมาก 3. ลักษณะบาดแผลต้นขาขวาเป็นสิ่งมีคมผิวเรียบคล้ายมีดไม่ใช่ใบพัดเรือ 4. ตายที่อื่นที่ไม่ใช่จุดอ้างว่าพบหรือจุดอ้างว่าตกน้ำพร้อมกับยังบอกว่ายังมีหวังได้อยู่บ้างสำหรับการรื้อฟื้นคดี ขณะเดียวกันครับอาจารย์ปานเทพยังโพสต์อีกนะครับว่าขอขอบคุณทุกความห่วงใยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้แสดงความห่วงใยกรณีที่ตำรวจต้องการขอมาพูดคุยหารือกับผม2 ต่อ 2 หรือการลงเรือเพื่อพิสูจน์ความจริงเรื่องคดีแตงโม ผมขอชี้แจงดังนี้นะครับตำรวจซึ่งเป็นฝ่ายต้องการขอมาชี้แจงและในเวลาต่อมาขอยกเลิกเพราะไม่ต้องการให้สำนวนที่อยู่ในชั้นศาลมาปรากฏให้บุคคลอื่นทราบแต่สามารถชี้แจงเป็นการส่วนตัวแบบไม่เป็นทางการวงเล็บเช่นไปรับประทานอาหารรวมถึงชวนไปลงเรือเพื่อพิสูจน์การตกเรือในท่าทางต่างๆนั้นไม่ได้มีท่าทีข่มขู่คุกคามหรือทำให้กลัวเลยในทางตรงกันข้ามกลับมีท่าทีเคารพและให้เกียรติและมีความต้องการที่จะให้ผมรู้ความจริงที่ทางตำรวจเชื่อเท่านั้น นอกจากนั้นการทำงานของสื่อค่ายบ้านพระอาทิตย์นั้นเราทำกันเป็นทีมและอยู่บนพื้นฐานของการพูดความจริงตามหลักฐานและความเห็นทางวิชาการด้านนิติวิทยาศาสตร์ถ้าจะมีใครมาขอชี้แจงไม่ว่าจะให้เปิดเผยหรือปิดลับเราจะต้องได้รับข้อมูลเป็นทีมผมจึงไม่สามารถไปเจรจาพูดคุยกับใครเป็นการส่วนตัว2 ต่อ 2 เพื่อรับข้อมูลลับที่ไม่สามารถเปิดเผยจากใครได้ปล.อย่าลืมว่าผมมีธรรมเป็นเสื้อเกราะคุ้มกันภัยและมีมวยหย่งชุนเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันตัวอยู่นะครับดังนั้นจึงย่อมต้องมีความปลอดภัยครับ